อธิบายฉากจบ Transformer Rise of the Beasts คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาภาพยนตร์ Transformer Rise of the Beasts กำเนิดจักรกลอสูร
This is gonna be fun, man.
หลังจากการรีบูตภาพยนตร์จักรวาล Transformer ในภาพยนตร์ Bumblebee ในปี สองพันสิบแปด
Oh, I'm I'm good. I'm good, thanks.
ในที่สุดก็ได้มีภาคต่อของจักรวาลนี้อย่างเป็นทางการ ในภาพยนตร์ Transformer Rise of the Beasts ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ซึ่งหลังจากที่ทุกคนได้รับชมแล้ว ในช่วงสุดท้ายฉากจบของหนัง ก็ได้มีการเปิดตัวทหารหน่วยรบพิเศษอย่าง จี ไอ Joe ที่เป็นการคอนเฟิร์มอย่างเป็นทางการของการรวมตัวกันเปิดจักรวาล Hasbro Universe
Let's move. World ain't saving itself.
Hasbro Universe คือจักรวาลของเล่นมากมายที่มีบริษัทของเล่นอย่าง Hasbro เป็นคนถือลิขสิทธิ์ โดยมีจุดเริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่ได้มีการเขียนการ์ตูน จี ไอ Joe and the Transformers โดยถูกเขียนโดยค่ายการ์ตูนชื่อดังอย่าง Marvel Comics ที่มีทั้งหมด สี่ เล่มจบ และนี่จึงเป็นสารตั้งต้นอันดีของ Hasbro ที่จะหยิบของเล่นชื่อดังทั้งสองมาเจอกันในโลกภาพยนตร์กับ Hasbro Cinematic Universe หรือ เอช ซี ยู ที่จะเป็นการเพิ่มอรรถรสให้ผู้ชมอย่างเรามากยิ่งขึ้น โดยในจักรวาลนี้ประกอบไปด้วยภาพยนตร์ Bumblebee Transformer Rise of the Beasts
Maximals, maximize!
และภาพยนตร์รีบูตใหม่ของ จี ไอ Joe อย่าง Snake Eye
I'm just getting warmed up. I'm just getting started.
ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจอีกหนึ่งจักรวาล ที่เราอาจจะได้เห็นสุดยอดทหารหน่วยรบพิเศษ จี ไอ Joe ร่วมกันต่อสู้เคียงข้างกับเหล่าออโตบอท Transformer โดยถ้าการผนึกกำลังในครั้งนี้สำเร็จ ในอนาคตเราก็อาจจะได้เห็นของเล่นชิ้นอื่นๆ เข้ามามีส่วนร่วมใน Hasbro Cinematic Universe ก็เป็นได้ เพราะ Hasbro ยังถือลิขสิทธิ์ของเล่นอย่าง Mark หน่วยรบกองกำลังสวมหน้ากาก Battleship เรือรบสงคราม Dungeons and Dragons ดินแดนแห่งเวทมนต์ Power Ranger นักรบขบวนการห้าสี และอีกมากมาย และนี่ก็คืออีกจุดหนึ่งของการเริ่มต้นจักรวาลภาพยนตร์ Hasbro Cinematic Universe
I'll face myself to cross out.